กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลกาเอลและโอ Game memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะมาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผม อืม ครับนายาหายไปแล้วโอ้โหอืม ครับผม เพิ่งบอกไปเลยนะเนี่ยว่าอย่านี่อย่าไปอย่าเดินมั่วตัว เออ นะ ครับ ก็นะ อืม ก็นั่นแหละ เธอก็คงแบบนะ เจอนู่นเจอนี่น่าสนใจแล้วก็หายไปแล้ว เออ ตามเคย เอ๊ะ นั่นมัน นั่นมันอะไรวะ มันคืออะไรล่ะนั่นนะ <laughs> อะ ฮะ อะไรก็ไม่รู้ครับ นั่นแหละ ผมแบบเดี๋ยวก่อน มันจะเป็นขวดแก้วหรือเป็นขวด เอ๊ะ หรืออาจจะผมอาจจะดูผิดก็ได้ ช่างมัน แต่ที่แน่คือตอนนี้เราโดนล้อมนะครับผม อืม อะ อะ uh, those who disturb my brother slumber ใช่ครับผม อ๋อ มันเป็นหลุมฝังศพจริงๆเหรอเนี่ย หลุมฝังศพแล้วก็มีเหมือนกับมีแก้วน้ำ แต่คือทำไมถึงไม่ใช่คำว่าทูมวะเนี่ย งงมาก อ่าฮะ ก็คือใครที่มันมา เอ่อ รบกวนกัน เอ่อ พูดยังไงดี ผู้ที่จากไปแล้วอะเนาะ เออ ต้องถูกกำจัด เออ ไคลัส อือหือ ดู อืม อ๋อ เออเว้ย จะจะให้มองอีกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเป็นหลุมฝังศพจริงนะเนี่ย อืม นั่นแหละเนาะ เออ ยังไงเถอะกลับมานี่ดีกว่า อ่าฮะ เฮ้ย เดี๋ยวจริงดิ สตรอบอย อือหือ โอ้โห แบบคิดถึงเลยไม่ได้เจอกันนานมากครับ โอ้บอกเลย อืม ผมยังจำได้เลยว่านั่งไปนั่งเก็บเละไอ้นี่ เออเก็บแสงให้ตัวนี้อยู่อ่ะ อือหือกว่าจะครบได้ เออ อือหือ อ่าฮะ เออ ก็ดีใจที่ได้เจอไคลัสที่นี่นะ แต่ว่าตกใจอยู่นะเนี่ย ที่เจอสตรอบอยที่นี่ อือหือ อือหือ อ่า เซมิ umฉัน bring me here from time to time uh, when they need uh, to do business อ๋อเหรอ ก็คือครับ หมอนี้ก็มาที่นี่บางครั้งเนาะเวลาพวกของเซมิต้องมาแบบ อืมทำธุระที่นี่ทำธุรกิจเออ ก็คือตอนที่คือนายมาอยู่ที่นี่ก่อนที่เรื่องทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ยังคุยกันไม่จบเลยครับ ว้าวอะไรอ่ะอ่าอ้าวเฮ้ย กลายมาเป็นโดน <laughs> ตัวเองไม่ใช่เหรอที่ที่ไปเดินหลงอ่ะ อืมคือเขาบอกน้องมาบอกเอ้ยพวกนายไม่ควรที่จะเดินมั่วตัวนะเดี๋ยวก็หลงป่าหรอกเออเรียบร้อยเลย เดี๋ยวก่อนคือเอ่อ this idiot เออเออครับผมเหนื่อยเออครับผม ก็คือสรุปก็คือนั่นแหละนะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าน้องแบบว่าเดินหลงไปเองแล้วสักพักหนึ่งก็คิดว่าทุกคนไปเดินหลงด้วยครับ กลายเป็นว่าอ้าวคนนี้ก็หาคนนู้นก็หาครับผมทั้งสองฝั่งหาซึ่งกันและกันครับ เออ แล้วพวกเราก็วิ่งตามหาน้องกันแทบตายคือเท่าที่ดูมานี่มีแต่เซบาสเตียคนเดียวที่เหนื่อยหอบ อืม ก็เข้าใจได้อยู่เนาะน้องเป็นสายสายสายบุญนะ ไม่ใช่สายบูเออไงทำนองนั้นอืมอ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะใครละอ๋ออืม ผมลืม ผมลืม เออ ยังไงเถอะคารัสยังไม่รู้จักอ่านา นายาเนาะก็เลยถามทุกคนว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นใครครับฮะเออเออ เรื่องมันยาวหน่อยเออ เริ่มจากตรงไหนดีแล้วเนี่ย ก็เริ่มจากตอนที่น้องเป็นตัวใหญ่แล้วก็กินกิน professor เข้าไปไง เออ นั่นแหละ <laughs> I see เลยโอเคครับก็นะน้องเป็นเอเลี่ยนนี่เองเนาะอืมเย็บเออฮะ แต่ว่าเธอก็น่าสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้เกี่ยวกับพวกเรา อืม I must say that this is give me pause เหรอ โอเคอ่าฮะ but เออโอเค with with it โอเคเอ่อก็คือ อ้าว สรุปคือถามแต่เอลโดเหรอเนี่ย ก็คือครับผม พอแบบเป็นใครก็ เอ่มน่าจะอึ้งไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ คือน้องเป็นเอเลี่ยนอะที่เคยเป็นศัตรูกับเราอะแล้วจู่ๆก็แบบ ผันตัวมาเป็นฝั่งเราแบบ แบบงงๆด้วยนะ เออ เป็นใครก็แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่โอเคเหรอ ที่เธอจะเข้าร่วมกลุ่มกับเราเนี่ย จะไม่โดนแว้งกัดจริงเหรอ อะไรทำนองเนี้ย เออ แต่ก็นั่นแหละนะสำหรับแต่คาร์ลบอกว่าถ้าเกิดเอลโดนายโอเค ฉันก็โอเคด้วยนะ อืม ฉันก็รู้นะว่ามนุษย์อ่ะมันมีมีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่านี่มัน นี่มันแปลกไปนะ <laughs> ใช่ นี่มันเป็นสัตว์เลยครับ แล้วนี่สตรอบอยเลยครับ โอ้โห อ้าว ไปสนใจสตรอบอยซะงั้นอ่ะ นึกว่าจะสนใจไคลัส อ๋อ สนใจไคลัสด้วย โอเค อืม สุดยอดไปเลย น่าสนใจจริงๆ อืม จะอธิบายยังไงดีวะเนี่ย เออ ก็ไคลัสก็โดนสาปมาตั้งแต่ต้นเนาะ ส่วนสตรอบอย เดี๋ยวก่อนนะ สตรอบอย มีมีชีวิตขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ลืม เออ Actually I have been meaning to ask, huh? What actually make you you think Straw Boy? Are you in a machine? Is it some kind of magic? อ่าอ้าว นี่ไง ก็นั่นแหละนะ แอสเทียก็ถามนะว่า เออ สตรอบอยแบบเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อืม เป็นอะไรเนี่ยฮะ เออศาสตราจารย์ก็บอก เอ้ย เฮ้ย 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 ใช่เวลาไหมเนี่ย ไม่ใช่เวลานะ มาช่วยโลกกันก่อน อืม เรื่องคำถามอะไรพวกนี้ค่อยถามก็ได้ เอ้ย อ่า ก็นะ ในเมื่อเจอไซไซรัสกับสตรอบอยแล้วเนาะ กลับไปที่เซนไฮดรากันดีกว่า อะไรวะเนี่ย I'm afraid to tell you I must remain อ้าว ทำไมอ่ะไคลัสบอกว่ากลับไม่ได้ ไปกับพวกนายไม่ได้วะฉันต้องอยู่ที่นี่ ทำไมล่ะ อืม อ่า ฮิมิกะ อ๋อ นี่คือหลุมศพของอาเจฮิมิกะนี่เองครับ เออ แต่จะว่าไปตายตอนไหนแล้วเนี่ย เออ เออ อ่า ก็คือ ไปดูด้วยตาตัวเองเลย มันจะมันจะง่ายกว่านะ เออ ตามมาเหอะนะ อ่าฮะ ไป แล้วฉันจะเล่าให้ฟังระหว่างการเดินทางนะ อ้าว ฟังงั้น เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำเสียงเพลงตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เออ อ่าฮะ ก่อนนะ เมืองอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนนะมี monster มาใกล้ประตูเมืองขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใกล้เหรออ่าฮะ อ่าฮะ อ่า suffer many attacks in เอาเหรอ อ่าฮะ โอ้โห คือ พูดยังไงดี คือ ชื่อเมืองแล้วนะ ลืม อืม กา แก แกเลโด กาลาโด เออกา นั่นแหละไอเมืองเนี่ย คือเหมือนเป็น เป็นเมือง เหมือน เหมือนเป็นเมืองไอ้นี่ไปแล้วครับ ภายใต้สงครามไปแล้ว คือตั้งแต่มานี่โดนโจมตีตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ตั้งแต่คารัสโผล่หัวมาตรงนี้นะ อืม อ่าฮะ ก็ไคลัสก็พยายามสอนให้ทุกคนที่นี่ป้องกันตัวเองเนาะ เออ ทำ พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ อืม อ่าฮะ and Himika here อ่าฮะ เป็น อ่า ครับผม แต่ว่าคือแค่สามคนนะ หนักมือจริงๆครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ก็คือมี ไคลัสสตรอบอยกับอาเจฮิมิกะครับผม โอ้ ไม่ไหวจริงๆนะ หนักมือเกิน เออ มันเกิดอะไรขึ้นกับฮิมิกะแล้วเนี่ย เธอถูกโจมตีโดยเอเลี่ยนเหรอ She was protecting a child and it was all so sudden อ่า ก็คือเธอเข้าไปป้องกันเด็กครับ จู่ๆก็คือเหมือนกับว่าเด็กโดนโจมตีอ่ะ แล้วเจฮิมิกะก็ไปป้องกันเอาไว้ แล้วเธอก็หลับไปไม่ตื่นอีกเลยครับ คือยังไม่ตายเลยนะ อ๋อ แล้วไอ้ไอ้หลุมฝังศพเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย อ่าฮะ People here already on edge now that the leader is under อ่าฮะ unable to protect them อ่าฮะ It's only going to get worse ครับผม ก็คือคนของที่นี่ก็ไม่ไหวแล้วอะนะ <coughs> จะไม่ไหวอยู่แล้ว ตอนนี้หัวหน้าที่เป็นคน เป็นเป็นผู้นำของพวกพวกเขายังปกป้องพวกเขาไม่ได้อีกก็ อือหือ สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆครับอ่าฮะ So you see that is why นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไปไหนไม่ได้ครับอ่าฮะ I know your mission is of almost เอ่อ at most อ่าฮะ important Eldo but อ่ะ อืม ก็คือฉันก็รู้นะว่าภารกิจของนายมันมันสำคัญจริงๆสำคัญที่สุดเลยด้วย แต่ว่าฉันไปไม่ได้จริงๆว่ะพวก อืม อ่า เอาจริงดิจะให้นายาเป็นคนคุยกับพวกนี้เหรอทำไมอ่ะ คุยกันไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ Then I guess we have no choice but อ๋อโอเค that would be wrong to take him โอเค สรุปก็คือในเมื่อนายาคุยกับพวกนี้ไม่ได้ อืม เราก็ต้องช่วยไครัสสอนคนที่นี่ให้ สู้เองได้ครับเอ้ยเอออืม คือไครัสดูแปลกๆเนาะเออ well yes too but no อะแปลกยังไงล่ะเนี่ย ก็คือไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะ มีอย่างอื่นด้วยที่แปลก Eldo mentioned that อ่ะฮะ if we do not act quickly all of this will เอ่อ cease to exist right ก็คือใช่ครับผม ถ้าเกิดเราไม่รีบช่วยโลกใบนี้ กับฮอลโลเอาไว้ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ ไม่มีความหมายอ่ะ พังหมดอ่า So if you truly wish to for peace then wouldn't the obvious choice to be join ครับผม มันมันก็จริงอะนะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ไปก็เท่านั้น ถ้าเกิดไม่ช่วยไม่ไปช่วยเอลโด โลกนี้ก็พัง แล้วช่วยปะช่วยพวกนี้ไปเพื่ออะไรก็ไม่มีความหมายจริงไหมล่ะ เออ นายาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าไปกับเอลโดมันสำคัญกว่าเหรอ อืม เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเอลโดทำไม่สำเร็จ สิ่งที่นายปกป้องมันก็พังอยู่ดีอ่ะ อืม แต่ถ้าเกิดไปกับเอลโดคือก็ยังพอมีสิทธิ์ช่วยเหลือทุกอย่างได้ใช่ไหมล่ะ อืม เนี่ย regardless of that you demand to stay behind even knowing your heroism อ่ะฮะอ่าฮะ will have been for nothing ครับผม ก็คือ เนี่ยทั้งทั้งที่รู้อย่างเงี้ยนะ แต่นายก็ยังอยากจะอยู่ที่นี่ แล้วความเป็นฮีโร่ของนายเนี่ยนะ การเป็นผู้กล้าของนาย มันสุดท้ายแล้วอาจจะไม่มี อาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้อะเออ เออ I did not realize human could be this เอ่อ illogical illogical ครับผม ก็คือไม่อยากเชื่อเลยนะว่าบางทีมนุษย์ก็ พูดยังไงดีอะไร้ซึ่งเหตุผลและผล อ่ะอืม Because to human อ่ะฮะ this is not always about what makes the most sense to the world. It's about what makes the most sense to us uh, for us อ่าครับผม ครับผมสำหรับมนุษย์แล้ว มันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันควรที่จะแบบว่า เป็นทางที่ถูกต้องเสมอไปพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออ ก็รู้แต่ว่ามันเหมือนกับว่า พูดยังไงดีวะเนี่ยแปลแปลยังไงดี ก็คือ บางทีทางของส่วนรวมก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้องของส่วนตนเข้าใจไหมเออพูดอย่างนี้ดีไหม อย่างนี้เข้าใจเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจว่า เออเข้าใจไหม ก็คือประมาณว่า บางทีทางที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา อาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกที่สุดของโลกใบนี้ที่ที่ควรทำอ่ะเออ เออ อืม อ่าฮะ so human will sometimes make the wrong choice because of how they feel ถูกต้อง มนุษย์บางทีก็เลือกทางที่ผิดเนาะตามความรู้สึกความนึกคิดของเราเนาะ Usually เอ่อ ครับ เออ เป็น เป็นอะไรที่ นะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ เอออืม I would join you in a second Eldo you know I would อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ก็คือนั่นแหละนะไคลัสเองก็อยากจะเข้าร่วมกับเอลโดนะครับผม แต่ว่า อืม มีภารกิจ ผูกมัดนะเนาะตอนนี้ แล้วก็มีคนมีชาวเมืองวิ่งมาบอกว่า เอ้ย นายอยู่นี่เองเหรอเนี่ยไคลัส เอ่อ เทสุจิ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเคย รู้จักไอ้หมอนี่มาจากที่ไหนกันนะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ พวกนายรู้จักชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย You are the Kailas I used to know aren't you? เดี๋ยวก่อนนะ นายเป็น ไคลัสที่ฉันเคยรู้จักใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำตรงนี้ไม่ได้แฮะ ลืม อืม คือจำได้ลางๆครับ แต่ว่าจำ เออจำได้ลางๆอ๋อ เออ ใช่ ไอหมอนี้รู้จักไคลัสก่อนที่ไคลัสจะเปลี่ยนร่างเนาะเออ อ่าฮะ มาอีกแล้ว พวก monster กลับมาอีกแล้ว ผมต้องใช้คำว่า monster ด้วยนะ เออ <laughs> เออเออ we should go check ครับไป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 ดูกัน ไปเจียนไอ้ monster กัน อืม โอ้โห น่ารักเลย โอ้โห น่ารักเลยดูดิ แต่ละคน แต่ละตัว โอ้โห น่ารักจัด โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้ ฉันเพิ่งออกจากหมู่บ้านไปแป๊บเดียวเองนะเนี่ย โอ้ยดูนั่นดิ โอ้โห แบบ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรน่ะ นี่มัน อ๋อฮะ Hut is going to get devoured by ครับผม บ้านหลังนั้นกำลังจะถูก เอ่อ ผู้ครองของนายยากเขมือบซะแล้วครับ ฮะ อ่าฮะ This is where Himika is resting ฮะ I will not let เดี๋ยวก่อน ครับผมก็คือร่างของฮิมิกะอยู่ตรงนี้นะ อ๋อแปลไปช่วยฮิมิกะก่อนนะอืม I alone ครับผม เออสู้ไม่ได้นะ คนเดียวเนี่ยฮะ Uh, you taught us how to fight ฮะ and this exactly what's going to we're gonna uh now go ก็คือนั่นนะนะ ที่ไคลัสไม่อยากไป เพราะว่ากลัว เอ่อผู้คนที่นี่จะถูกจะเป็นอันตรายนะ เออ แต่ไอไอหมอนี่บอกว่าไม่ต้องห่วงไปได้เลยนายน่ะสอนเราสู้มามากพอแล้วประมาณนั้นแหละ อืม เราไปด้วยไคลัสขอบใจมากนะพวก อือหือ The road ahead will be a precious one ก็คือนั่นแหละนะ หนทางที่จะไปถึง เอ่อกระต๊อบกระท่อมของ <laughs> อาเจฮิมิกะนี่คงเจออะไรเยอะแน่นอนครับ ระวังด้วยเนาะประมาณนั้นอ่าฮะ I'm confident together we can แต่ว่าฉันมั่นใจว่า ด้วยความสามารถของพวกเราทั้งหมด เออ เราผ่านไปได้แน่นอนเนาะเออ ต้องพูดด้วยเหรอเนี่ย แต่ โอ้โห เอ้า เดี๋ยวก่อน ผิดทาง โอ้โห หมดกัน ที่เอาน้ำผมผมไปไหนแล้วเนี่ย ที่เอาน้ำเอาดินเอาทรายหายไปไหนหมดฮะ เฮ้ย ไม่ต้องเลย เอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยพอเหอะอือหืออะไรนะหลับเหรอพวกนี้แพ้ไฟหมดเลยฮะ อืม ถึกจัดเลยว่ะ มอนมอนถึกมากอะอะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเสียงแบบว่าเฮ้ยนี่มัน เสียงหลับของ ของไฟนอลหรือเปล่าวะเนี่ยอืม อืม อ่า ไม่ได้ของ ไม่ได้ของด้วย สุดๆขี้เหนียวจัดจัดเดี๋ยวก่อน ไปไงอ่ะ โอ้โห นี่นี่ไปหา ไปบ้านไปกระต๊อบของอาเจฮิมิกะนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหโคตรไกล ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะที่คารัสบอกว่าเอ้ยมัน ไม่ไม่ง่ายอ่ะ เออ โอ้โหที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยอืม เอ้า เอ้า เดี๋ยวก่อนต้องเข้าตรงนี้เหรอ แล้วก็ออกตรงนี้เหรอ โอ้โห แบบเฮ้ยจริงดิ อ้าว โอ้โห กว่าจะมาถึง โอ้โหกว่าจะมาถึง สุดๆไปเลย อ่าฮะระวังด้วยทุกคนอืม ไปเลยไคลัส ไปก่อน ไปช่วยเจฮิมิกะเราอยู่ตรงนี้เองเนาะเออ เอาเลยทุกคน อ่า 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 โอ้ย อืม เออ อ่า ว่าแล้วทำไมเสียงมันหนวกหูพี่กลพี่กล บึบลวงไปแล้วหนึ่ง บึบลวงไปหนึ่ง คิวอืม อืม ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรมาก เอานี้แล้วกันนะ อืม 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 แต่ น่าจะปลอดภัยแล้วนะ ยังไง อ่าฮะ อ่าฮะ inside but I is uh, for them อ่าฮะ ครับผมก็คือแหมเจอเจอเอเลี่ยนข้างในนั้นด้วยนะแต่ว่าชัดเจนมาไปอย่างรวดเร็วเลยประมาณนั้นว่ามันกากมาก <laughs> เออแต่ว่าอาเจเออฮิมิกะไม่เป็นไรเนาะเออนั่นแหละนะ ผมใช้คำว่าแต่ว่าเพื่ออะไรวะเนี่ยใช้คำว่าแต่ว่าผิดนะเนี่ย เออ ก็คือเจอฉันเจอศัตรูข้างในนั้นจริงแล้วฉันก็เจียนมันไปอย่างรวดเร็ว เออ แล้วอาเจฮิเมกะก็โอเคเออประมาณนั้นแหละเชียร์ฮะเราเยอะเราแต่ว่าเอออันเนี้ยถูกแหละเธอยังไม่ตื่นนะอ่า บาบาซิส is แต่ว่าก็ยังมีคนเฝ้ามองเธออยู่เสมอเนาะเออดูแลเธอ ก็ดีใจที่ได้ที่เธอปลอดภัยนะอืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืมฮึ อ่าฮะ ก็ดีใจที่พวกนายมาทันเวลาเนาะอาจจะฮิมิกะก็ไม่เป็นไร อ่าฮะ Have all the monster we should see เนี่ยอ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะก็คือ monster ก็จัดการโดนจัดการไปแล้วเนาะอ่าฮะ one smash was all it จริงดิ อืมสรุปคือกำลังจะบอกว่าพวกนี้ปกป้องตัวเองได้แล้วสินะ อือฮึ อ่าคือต้องขอบใจไคลัสที่ช่วยสอนครับอ่า อ่า I must admit I had reserved about reservation about leaving you but I'm glad to see ก็ผมก็คือตอนนี้นะตอนแรกไคลัสก็แบบว่าเฮ้ย ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอดจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปดีหรือไม่อ่าก็คือ ก็คือไม่แน่ใจว่าจะออกไปดีไหมอ่ะแต่ว่าเท่าที่ดูมาตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะดูแลตัวเองได้นะ อืม ฮะ What are What are we celebrating เหรอเฮ้อนี่เรากำลังฉลองอะไรกันอยู่เหรอ อาเจฮิมิกะ อู้ เจ ครับ มันถึงเวลาแล้วแหละ ไคลัสประมาณว่านายนายไม่ต้องอยู่แล้วไปไปได้แล้วไป อาเจฮิมิกะกลับไปที่กลับไปเตียงนอนก่อนเลยเลย เอ้ยฉันพักมาพักพอแล้วเว้ยเอ้ย ประมาณว่าตอนตอนนี้หมู่บ้านกำลังป้องเอ้ยต้องการความช่วยเหลือจากฉัน อืม อะเจ อือ เออขอบใจนะทุกคนเอออ่าฮะ ก็ขอโทษด้วยนะที่ฉันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย อืมอืมประมาณนั้นแหละ เออ อ่า อืม ก็อาเจฮิมิกะก็หายแล้วครับ อือฮึ Well, I I would like to um, to catch up with you all. Mm, and do you mind waiting inside for a moment? อ่ะ โอเคอาเจฮิมิกะก็อยากจะคุยกับเราเนาะอ่ะฮะ For much long so long myself uh, if you please ฮะ ก็นั่นนะ ก็คือเราก็ต้องคุยกับเจฮิมิกะก่อนที่ไคลัสจะมากับเราเนาะส่วนเจฮิมิกะก็อยากจะก่อนที่จะมาคุยกับเราก็จะอยากจะคุยแล้ว ก่อนที่ อาเจฮิมิกะจะมาคุยกับเราอาเจขอคุยกับไคลัสก่อน หลังจากเราคุยกับอาเจฮิมิกะเสร็จ เราก็จะพาไคลัสไปนะประมาณนั้นครับ เอ้ย ก็นั่นแหละครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะเออเราไว้ค่อยเจอกันนะครับผม อืม